สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจนนี่นะคะเราน้องพอนะคะพาเพื่อนๆมากินสุกี้กันค่ะนำเสนอค่ะลัคกี้สุกี้นะคะก็เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะที่ราคาเพียงแค่219 บาทก็เนี่ยเป็นรายการอาหารทั้งหมดเลยนะคะที่เพื่อนๆแบบว่าสามารถทานได้ทั้งหมดเลยก็เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูความว้าวกันนะว่าที่นี่มีอะไรบ้างคือเริ่มจากอันแรกเลยค่ะจะเป็นเนื้อสไลด์นะคะหมูสันคอสไลด์เนอะแล้วก็ถ้าเป็นในหมวดของอาหารทะเลที่นี่ก็มีเหมือนกันนะคะก็จะเป็นพวกแมงกะพรุนนะคะหอยแมงภู่นะคะปลาดอลลี่แล้วก็กุ้งสดเราก็มีนะคะส่วนผักค่ะข้างล่างมีเยอะแยะมากมายเลยเช่นผักกาดขาวนะคะกวางตุ้งไต้หวันนะคะหรือแม้กระทั่งสาหร่ายวากาเมะที่นี่ก็จะมีเหมือนกันเดี๋ยวเพื่อนๆตามเจนนี่เข้าไปข้างในนะคะน้องพ่อพาเพื่อนๆไปเร็วไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันค่ะโอ้ที่นี่นะคะอยู่ที่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะน้องพอ community mall เขาชื่อว่าอะไรนะที่นี่คือชาญใช่ไหม ก็คือตรงนี้เราไม่เคยมาเลยชาญตรงนี้จะอยู่ที่ถนนแจ้งวัฒนะนะคะ ก็เข้ามาจะตกใจมากเพราะว่ามันคือ community mall ที่มีซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็จะมีในส่วนของร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยไม่แน่ใจนะว่าราคา219นี่คือจะรวมน้ำหรือยังเดี๋ยวพาน้องพอไปดีกว่าโอ้ตรงนี้เป็นที่นั่งรอค่ะนี่เมื่อกี้เราอยู่ข้างล่างนะตอนนี้เราอยู่ข้างบนแล้วเราไปข้างบนกันดีกว่า3คนค่ะก็คือถ้าเด็กที่สูง100เกิน120นี่คือจะราคาเต็มใช่ไหม
เป็นราคาผู้ใหญ่เลยครับผม
โอเคค่ะราคา219 บาทนี่คือเป็นราคาที่รวมน้ำยังคะ
อันนี้คือ276ครับรวมทั้งหมดเลย
อ๋อ 276คือราคา276นี่คือเป็นราคาเน็ตแล้วเนอะแล้วก็จะมีน้ำให้เลือกอยู่หลากหลายเลยก็คือจะมีถ้าเป็นราคาปกตินี่คือจะเลือกอันไหนได้บ้างคะ
อันนี้คือฟรีครับล่างเพิ่ม
อ๋อก็คือจะมีน้ำซุปน้ำใสซุปน้ำดำแล้วก็ซุปขาไก่นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบความเผ็ดก็จะมีซุปหม่าล่า
มาล่า
และอันนี้คืออะไรคะซุปปลาดุกหมูงั้นเดี๋ยววันนี้จะลองเป็น2น้ำนี้นะคะ
น้ำใสนะ
อ๋อได้กี่น้ำคะต้องถามก่อนได้2 น้ำเนาะเอาแบบไหนดิ
ได้สองน้ำซุปครับผม
น้ำใสแล้วก็น้ำดำแล้วกันแล้วสั่งอาหารนี่คือต้องทำยังไงอะคะ
สแกนสั่งผ่าน QR code ได้เลยครับ
อ๋อเดี๋ยวเขาจะมี QR code ให้ใช่ไหมคะค่ะแล้วที่นี่สามารถทานได้เท่าไหร่คะกี่นาทีคะ
1 ชั่วโมง 45 นาทีครับ
1 ชั่วโมง45เนาะ
ครับลูกค้าสามารถสแกนสั่ง QR code ได้เลยครับ
อ๋ออันนี้เป็น QR code นะเดี๋ยวเขาให้ QR code มาแล้วเขาก็จะบอกว่าเราสามารถทานได้ถึงกี่โมงเนอะ
อยู่ด้านในกระจกขวามือครับ
น้องพ่อโต๊ะ4ครับไปเลย
สี่เหรอ
โต๊ะ4โต๊ะ4เขาบอกโต๊ะ4โอ้ยดีมาก ใช่ใช่อันนี้คือโต๊ะของเรานะโต๊ะ4นั่งสบายนะเพราะว่าดูเบาะดิมีเบาะพิงหลังด้วยนั่งสบายมาก แล้วตรงนี้เราอยู่ตรงชั้น2นะของที่อาคารชาญนะคะนี่เราเลือกน้ำมาแล้วก็คือจะมีน้ำใสอันนี้หน้าตาจริงๆของน้ำใสนะคะแล้วก็น้ำดำเนาะแต่ว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าเพิ่มนิดเดียวเองก็คือจะมีในส่วนที่เป็นของน้ำกระดูกหมูเนาะใครเอาน้ำบ้างใครเอาน้ำบ้างพอเราเอาน้ำบ้าง ได้เลย
มีน้ำมิรินดาเซเว่นอัพเป๊ปซี่กับเป๊ปซี่ตรงนี้มีน้ำ butterfly pea lemon อันนี้มีชาเขียวเลมัดนีมัดลีมะลิ
อันชันมะนาว เปล่า
น้ำเปล่านี่คือน้ำเปล่าปกติ
แล้วก็มีเซเลบี้
อันนี้คือ ลิ้นจี่ทานขวดค่ะ
พออยากได้น้ำอะไร
มิรินดาตรงนี้ก็คือตรงน้ำแข็ง ตรงนี้ก็ มีลูกชิ้นสมุนไพรอันนี้ก็มีลูกชิ้นหมู อันนี้คือเฟรนช์ฟรายอันนี้คือไส้กรอกชีสอันนี้คือข้าวเกรียบกุ้งอันนี้คือไก่คาราเกะแล้วมีก็น่าเป็นซอสพริกกับซอสมะเขือเทศมั้งอันนี้คือวันอาทิตย์
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเราก็ได้สั่งอาหารมาแล้วค่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะให้เพื่อนดูหน้าตาจริงๆของมันนะเมื่อเพื่อนๆนะคะสแกน QR code มาแล้วค่ะมันก็จะเป็นหมวดอาหารนะคะก็จะมีแบบว่าแบ่งเป็นตามหมวดเลยนะมีเนื้อสัตว์ค่ะมีอาหารทะเลนะคะเลื่อนไปนะคะก็จะมีในหมวดที่เป็นของผักของเส้นของชีสนะคะข้าวก็มีด้วยนะแล้วก็เขาจะตบท้ายด้วยไอศครีมเนาะแต่ว่าไอศครีมที่เนี้ยราคาเนี้ยยังไม่รวมในบุฟเฟ่ต์นะแต่ว่าเมื่อกี้นิดเดียวเองอะให้เพื่อนๆดู29 บาทเองลองดูดิเนี่ยก็จะมีราคาแบบ29 บาทต่อถ้วยซึ่งมันโอเคนะราคาไม่แรงเลย29 บาทเท่าที่ดูทุกอันอ่ะ29 บาทนะคะแต่ว่าอันนี้เราไม่ได้สั่งเนาะก็เมื่อกี้เราก็สั่งมาแบบว่าอย่างละหน่อยแล้วก็เดี๋ยวอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มให้เพื่อนๆดูน้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มของที่ลัคกี้นะคะเขาก็จะมีน้ำจิ้ม2สูตรอะค่ะอันนี้จะเป็นสูตรกวางตุ้งอันนี้จะเป็นสูตรไหหลำนะซึ่งเราไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงเดี๋ยวเราลองชิม <laughs> เราจะลองชิมนะนิดหนึ่งสรุปอันนี้คือไหหลำเดี๋ยวอันนี้ก่อนอันนี้คือกวางตุ้งเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูความกิ๊บเก๋ที่นี่เขาจะใช้เครื่องนี้มาเสิร์ฟนี่ แต่ไม่มีของเรา ของเรายังไม่มาแล้วเรามาชิมนี่ก่อนน้องพอแจกอาวุธก่อนน้องพอน้องพอก่อนแจกอาวุธเราจานคืออาวุธทำไมต้องเรียกว่าอาวุธอาวุธในการกินแจกอาวุธในการกินก่อนชิมโดยที่ยังไม่มีอะไรเลย อันนี้ไม่เผ็ดมาก ชอบนะอันนี้คือขนาดยังไม่ได้กินไหหลำนะอันนี้คือกวางตุ้งเดี๋ยวขอชิมไหหลำก่อน อุ้ยคนละรสชาติกันอันนี้ตัวไหหลำเขาจะใส่เหมือนเต้าหู้ใส่มากกว่าแต่ส่วนตัวชอบความจัดจ้านกวางตุ้งเขาจะมีความจัดจ้านมากกว่าแล้วทั้งสองอันเพื่อนๆไม่ต้องเติมก็ได้นะเพราะว่ามีความเผ็ดอยู่แล้วถ้าชอบความมีเต้าหู้ยี้นิดๆเต้าหู้หน่อยๆต้องไหหลำแต่ถ้าชอบแบบว่าคล้ายๆเหมือนเรากินเหมือนพันท้ายอ่ะต้องเป็นอันนี้อันนี้จะแบบน่าจะถูกใจกันมากกว่าอ๋อที่นี่มีนี่ด้วยบนโต๊ะเพิ่งเห็นสายแซ่บไม่ต้องกลัวค่ะนี่ มีใส่พริกด้วยค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นกระเทียมนะคะกระเทียมเพื่อนๆสามารถ request เติมเพิ่มได้ด้วยค่ะอันนี้นะคะก็เป็นของที่เจนนี่สั่งนะก็ให้ดูหน้าตาของจริงนะก็คืออันนี้ผักเราใส่ที่หม้อแล้วนะคะก็ถ้าเป็นอาหารทะเลที่เราสั่งมาค่ะก็จะมีแมงกะพรุนนะคะซึ่งเขาใส่มาเยอะนะส่วนที่เป็นปลาหมึกสดค่ะอันนี้เป็นกุ้งสดด้วยนะอันนี้กิ๊บเก๋ชอบมากเลยมีกุ้งสดด้วยนะคะแล้วก็อันนี้เป็น3ชั้นค่ะแล้วอันนี้เป็นเนื้อค่ะเนื้อสไลด์นะคะแล้วก็อันนี้เป็นตับสดนะเดี๋ยวเรามาทานกันเลยค่ะเพื่อนๆเริ่มจากหมู3ชั้นนะคะอันนี้หมู3ชั้นสไลด์ค่ะที่นี่ถ้าเพื่อนๆชอบกินลูกชิ้นที่นี่เขาก็จะมีลูกชิ้นให้เพื่อนๆทานด้วยนะอันนี้เป็นเนื้อค่ะเดี๋ยวเรามาลวกพร้อมกันเลยดีกว่าอันนี้หมูอันนี้เนื้อนะคะนี่หน้าตาค่ะบางอย่างเงี้ยกินละลายในปากแน่นอนอันนี้เราจะลองน้ำจิ้มตัวแรกนะคะน้ำจิ้มกวางตุ้ง ชอบอ่ะอร่อยอร่อยมากเดี๋ยวเราลองตัวเนื้อนะเนื้ออันนี้เราจะเป็นน้ำจิ้มสูตรไหหลำเราลองตัวนี้กันค่ะเนื้อที่นี่อ่ะน่าทานมากเลยนะสีสันสวยงามมากเลยเนื้อ อร่อยจังพอบอกอร่อยจังโหเราจะต้องรีบกินแล้วเดี๋ยวเราไม่ทันพอปลาหมึกเขาไม่ตัวเล็กนะจ๊ะปลาหมึกตัวใหญ่จ้ะที่นี่จะเสิร์ฟมาพร้อมกับหนวดเขาด้วยเขาจะมาพร้อมทั้งเซตเลยค่ะเอ๊ะปลาหมึกเราจะกินจิ้มอะไรดีนะ อ่ะเนื้อเราได้แล้ว นี่ใหญ่นะเนี่ยใหญ่มากอันนี้จะลองเป็นน้ำจิ้มสูตรไหหลำนะคะ เนื้ออร่อยมากละลายในปากนุ่มเนื้ออร่อยมากเนื้อหวานมากตกใจกันเนื้อมาก สายกินเนื้อต้องไม่พลาดเนาะ ดีงามมากเลยค่ะ นี่เรามาลองในส่วนที่เป็นของแมงกะพรุนดูนะคะแล้วก็ตัวปลาหมึกค่ะอันนี้เป็นหนวดปลาหมึกนะคะอันนี้เป็นแมงกะพรุนจิ้มน้ำจิ้มเลยค่ะ เราชอบที่นี่นะที่เนี่ยบรรยากาศดีนั่งสบายที่สำคัญสามารถทานได้ถึง1ชั่วโมงกับ40นาทีเลยแล้วราคาแบบราคาน่ารักมาก219 บาทราคาแบบนี้แบบ ถูกใจมากเลยเพื่อนๆสามารถมาทานคนเดียวหรือว่าเป็นครอบครัวหรือจะมาเป็นแก๊งเพื่อนได้หมดเลยอ่ะ กรอบเด้งที่นี่การันตีเรื่องของสดนะเนี่ยกินไม่ว่าอะไรนี่คือแบบสดมากกรอบเด้งมากให้ดูกุ้ง กุ้งใหญ่นะ เจนนี่นะคะดีใจมากเลยที่ว่าเจนนี่กับน้องพอเนาะพาเพื่อนๆนะ มากินสุกี้นะที่ลัคกี้สุกี้นะคะก็ฝากเพื่อนๆนะคะว่าถ้ามาแถวแจ้งวัฒนะนะคะฝากลัคกี้สุกี้ที่โครงการชาญนะคะที่ถนนแจ้งวัฒนะนะคะที่นี่นะคะก็มีสุกี้อร่อยๆค่ะของลัคกี้สุกี้นะคะแล้วก็ราคาย่อมเยานะคะสะอาดแล้วก็บรรยากาศดีมากเลยค่ะวันนี้เจนนี่ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ อร่อยมากอร่อยมากอร่อยมาก